ท่านผู้ชมนะครับคุ้มๆแบบนี้ 2,499 บาทนะครับแถมลูกดอก1ดอกยาง1เส้นครับ แล้วก็กระบอกพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1กระบอกครับสำหรับเดือนนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากได้สั่งมาเลยผมแถมลูกดอก2ดอกเลยนะครับออปชั่นนี้สั่งมาผมแถมลูกดอกให้2ดอกนะครับสำหรับสั่งวันนี้เดือนนี้เท่านั้นนะครับถ้าใครเห็นโพสต์นี้นะครับ ยังไงก็รีบสั่งกันเข้ามานะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเรามีไม่กี่กระบอกครับออปชั่นแบบนี้เราจัดให้เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีนะครับหรือว่าหจก.ธนากรฟิชชิ่งไทยแลนด์ของเรานี่เองนะครับวันนี้นะครับผมมีหน้าไม้ที่จะมานำเสนอนะครับตัวนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับออปชั่นนี้นะครับพร้อมศูนย์เล็งนะครับ 2,499 บาทนะครับผมบอกเลยว่าที่อื่นนะครับท่านผู้ชมจะซื้อถูกกว่าผม มีถมเถไปครับแต่ว่า คุ้มราคาออปชั่นเต็มๆผมรับประกันเลยว่ามีที่ผมที่นี่ที่เดียวนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ออปชั่นให้ดูนะครับงานของผมนะครับผมขายคุณภาพผมไม่ได้ขายนะครับ ผมทำถูกได้นะครับทำหน้าไม้ถูกๆตัวถูกผมก็มีแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจบตรงนี้คือซื้อไปแล้วใช้ได้เป็น10 ปีนะครับท่านผู้ชมนะทุกอย่างผมออกแบบมาลงตัวทุกอย่างแล้วใช้ง่ายยิงสบายนะครับยิงดีด้วยนะครับตัวนี้นะครับมี2ทรงนะครับตัวนี้เป็นมือสอดทรงคลาสสิกนะครับตัวนี้ทั้ง2แบบเป็นไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่จะมีลายลวดลายที่แตกต่างกันไปแต่ละกระบอกนะครับอ่ะมาดูนะครับอันนี้เป็นทรงมือสอดคลาสสิกครับสวยไหม
โอ้โคตรสวยอะ
นี่ ตัวนี้เป็นทรงกำคอ CZ ครับตัวนี้ออกแบบมาจากทรงพานท้าย CZ นะครับปืน22นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาจากตัวนั้น โดยตรงเลยนะครับท่านผู้ชมนะ มาก่อนอื่นนะครับ ทำไมถึงว่าคุ้มนะครับในราคา 2,499 บาทนะครับ มาดูกันนะครับมาชุดยิงของเราจะเป็นนะครับตัวนี้เป็นราง X-Man นะครับนี่ราง X-Man นะครับตัวนี้นะครับหนาๆนะครับหนา2มิลนะครับอ่ะไล่มาดูชุดหลังก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นไกเซฟสแตนเลสสตีลนะครับมีเซฟนกนะครับขึ้นเซฟนะครับเวลาขึ้นยางจะปลอดภัยมากนะครับส่วนต่อมาเป็นเขาเรียกว่าศูนย์เล็งสแตนเลสสตีลแท้นะครับไม่ขึ้นสนิมครับตัวนี้นะครับนี่ยกได้ประมาณ 5-6 ระดับนะครับสามารถปรับใกล้ไกลได้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปทดสอบยิงเองนะครับ แต่ละคนยิงไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นแล้วทดสอบเองดีกว่านะครับนะส่วนต่อมาครับขาจับเป็นสแตนเลสสตีลแท้ๆครับสุดยอดเลยนะครับหนา2มิลนะครับส่วนต่อมาเป็นปีกเลส3ท่อนครับตัวนี้ปีกเลส3ท่อนตีตาเป็น TK นะครับธนากรฟิชชิ่งครับ TK ตัวนี้นะครับ3ท่อนนะครับตัวนี้นะครับมันดียังไงปีก3ท่อนสามารถ ใครอยากเล่นปีกสั้นก็ขยับเข้าได้นะครับ มีอีก 2 ระดับเลย อยากได้สั้นมากก็ขยับเข้ามานะครับ หรือว่าใครอยากได้ปีกสั้นเพื่อที่จะไปทำปืนยิงหนูปลดปีกตัวนี้สามารถไปยิงหนูได้เลยนะครับส่วนต่อมาครับที่สำคัญเลยตัวนี้เป็น ที่คั่นปีกครับ ตัวนี้ที่คั่นปีกของเรานะครับ สามารถนะครับทำให้ท่านผู้ชมยิงได้เป็น10 ปีนะครับ โดยที่ปีกไม่ขยับไม่คอนนะครับ ไม่โยกซ้ายโยกขวานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันทำให้ท่านผู้ชมนะครับ ยิงปืนได้แม่นได้เสถียรมากขึ้นนะครับส่วนต่อมาครับตัวนี้เป็น รูเลอร์ครับทด ขนาดความตึงของยางครับทำให้ยางแรงขึ้นนะครับ ยิงกระชับนะครับ ทำให้ยางไม่ฟาดกับตัวรางนะครับ ไม่เกิดเสียงนะครับ บางทีปลามันแคะๆนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ครับ มันจะปึ้งเลย มันจะไม่ฟาดรางดังแปะแบบนี้นะมานะครับ ส่วนตัวมานะครับ เป็นศูนย์หน้าเปิดข้างฝั่งซ้ายไฟเบอร์ออปติกครับ ตัวนี้สามารถยิงได้นะครับ ทุกสภาพอากาศครับตอนกลางคืนเราก็สามารถเล็งได้ครับ สบายๆมาท่านผู้ชมนะครับ คุ้มๆแบบนี้ 2,499 บาทนะครับ แถมลูกดอก 1 ดอกยาง 1 เส้นครับ แล้วก็กระบอกพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1กระบอกครับ ถ้าสั่งวันนี้โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้วันนี้วันที่ 16 นะครับสำหรับเดือนนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากได้สั่งมาเลยผมแถมลูกดอก 2 ดอกเลยนะครับออปชั่นนี้สั่งมาผมแถมลูกดอกให้ 2 ดอกนะครับสำหรับสั่งวันนี้เดือนนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าใครเห็นโพสต์นี้นะครับ ยังไงก็รีบสั่งกันเข้ามานะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เรามีไม่กี่กระบอกครับออปชั่นแบบนี้เราจัดให้เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นครับท่านผู้ชมนะครับสองทรงนี้เล็งแบบไหนนี่ผมจะจับเล็งให้ดู นี่เห็นไหมจับกระชับมือนะครับท่านผู้ชมนี่เข้ากับสรีระของคนไทยนะครับ เพราะว่าเราออกแบบอ้างอิงจากสรีระของคนเอเชียนะครับอีกทรงหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นซีซัดนะครับ จับกระชับมือนะครับ ทรงสวยๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ 2,499 บาทครับ มี 2 ทรงครับ มีแค่100กระบอกครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลย หมดแล้ว อย่ามาถามผมนะ เพราะว่าเราผลิตมาให้สำหรับคนที่อยากได้เฉพาะ วันนี้เท่านั้น จัดไป